โฆษกพี่ซูมาแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะเธอมาประกาศนะคะว่าพรุ่งนี้ค่ะสี่สาว blackpink นะคะพวกเธอค่ะจะรวมตัวกันนะคะแล้วก็จะมาไลฟ์ไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะคะครบรอบเดบิวต์5ปีค่ะโอ้ฟังอย่างนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะซึ่งพี่ซูเองค่ะเธอก็บอกว่าเธอก็ตื่นเต้นมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าจะได้เจอกันกับ Blink นะคะแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่ผ่านมานานมากๆแล้วเนาะก็ไม่ได้ไลฟ์แบบพร้อมกันอะไรแบบนี้ค่ะมาหนนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเธอก็บอกว่าคิดถึง Blink หนักมากเลยนะคะโดยเธอค่ะบอกว่าจะมาไลฟ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน V Live นะคะแต่ก็ไม่ได้แจ้งเวลาเอาไว้นะคะว่าจะมาไลฟ์กันตอนกี่โมงค่ะยังไงก็เตรียมตัวให้ดีนะคะวันที่8สิงหาคมนี้ค่ะจะมีไลฟ์ของ blackpink นะคะและก็นอกจากนั้นนะคะเธอก็ยังมาขิงให้ Blink ดูอีกด้วยนะคะเธอบอกว่าเธอได้เจอกับเจ้า Love นะคะ Love เนี่ยเป็นน้องหมาตัวใหม่ค่ะที่ลิซ่าเนาะเพิ่งจะรับเข้ามานะคะเลี้ยงดูนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะจากครอบครัวตัว L ของเธอค่ะโดยปกติเนี่ยตอนแรกเนี่ยมี 5L นะเป็นแมวทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมาเพิ่มนะคะตัวที่6ค่ะเป็นน้องหมาเนี่ยแหละค่ะซึ่งพี่ซูค่ะก็บอกว่านะคะเจ้า Love เนี่ยเป็น สุนัขตัวผู้ด้วยนะคะแล้วก็บอกนะคะว่าเธอได้เจอกันกับ Love แล้วนะคะเรียกว่าขิงกันสุดๆไปเลยนะเพราะว่าพี่ซูนะคะเป็น blackpink ใช่ไหมล่ะก็เธอนะคะชอบบอกประมาณว่าเธอนั้นเป็น blackpink นะคะเธอก็เลยได้รับสิทธิพิเศษอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเธอก็ยังมีการมาอวดสีผมด้วยนะคะก็อันนี้จะเรียกว่าสีอะไรดีนะคะเพราะว่าเห็นพี่ซูเธอขึ้นแคปชั่นนะคะว่าอันนี้เนี่ยจริงๆก็คือไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันคือสีอะไรนะคะเอ้าบิงว่ายังไงดีนะคะจะเรียกว่าสีอะไรดีเนาะสำหรับแอดนะขอเรียกว่าเป็นสีของผมของคนสวยแล้วกันนะคะเพราะว่าเธอทำสีอะไรก็สวยนะคะยิ่งสีนี้ก็ทำให้หน้าสว่างขึ้นนะแต่จริงๆเนี่ยพี่ซูค่ะบอกว่าเธออยากจะให้มันสว่างกว่านี้นะคะแต่ว่าทำไป2รอบแล้วนะมันก็ออกมาประมาณนี้ค่ะก็เลยต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมมันจะแห้งเสียไปซะก่อนเนาะก็ต้องมีการพักผมก่อนที่จะไปทำในครั้งต่อไปค่ะแอดก็เอามาอัปเดตให้ทราบโดยทั่วกันแล้วกันค่ะพรุ่งนี้นะคะเธอสัญญาแล้วเนาะว่าจะมีการมาไลฟ์นะคะในการ ฉลองครบรอบเดบิวต์5ปีนะคะยังไงก็เตรียมตัวกันให้ดีค่ะจะได้เห็น blackpink นะคะมาไลฟ์พร้อมๆกันค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า